นี่ คือแล้วครับพี่น้องบอยนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องคือเก่าครับผมวันนี้เฒ่าราว กลับต่างจังหวัดครับพี่น้อง อ่ะนี่จะพาพี่น้องมา เฮ็ดน้ำโต๊ะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องย่างไอ้เฒ่าราวย่างเรียบร้อยครับนี่ ย่างเรียบร้อยครับ น้ำตกหมูครับพี่น้องมานี่ แล้วก็นี่ วัตถุดิบก็คือนี่นะครับวัตถุดิบที่ต้องใส่หอมๆนี่แหละ นี่พริกตำไหมเลยพี่น้องนี่ หอมคักเลยนี่ อืม ไป นี่ ซอยเนื้อก่อนครับพี่น้องเนื้อหมูเนื้อหมูครับ ให้น้ำมันแบบ ชุ่มๆนะพี่น้อง จังสิแซ่บ นี่ อู้เขาทาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าใส่นี่ครับพี่น้องอ้าว
นี่ตรงนี้เออมันถ่ายตรงนี้มันเพื่อ รอด เออ ไอ้ถ่าย
นี่พี่น้องตัวนี้แห้งคักพี่น้องนี่ อย่างบ่ค่อยสุกปานใดครับพี่น้องให้มันน้ำมันซึมๆนะ ซุ่มๆวันเถาะพี่น้องจักจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเอามันจังสิแซ่บครับพี่น้องเขาเขารสชาติดีคือหยังนี่ นี่
เครื่องมือ
มาครับพี่น้องบาดนี้ปรุงน้ำกันครับพี่น้องอ่ะใส่ข้าวคั่วเราใส่ข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่วสักวันจักหน่อยพี่น้อง ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเลยหอมคือเก่าครับพี่น้องนี่ อืม เอาโรยตลาดก็พอโรยตลาดพี่น้องเอ้ยบัน โรยด้วยบุกพริกครับผมพี่น้องบุกพริกตำเมื่อกี้นี่พริกผง เอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า ปรุงใส่น้ำปลาครับพี่น้องบัน นี่ สูตรสูตรทล่าครับพี่น้อง <laughs> สูตรทล่าครับผม มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องพี่น้องเด้อ อ่ะปลาบังนาวกันพี่น้อง โอ้บังนาวนี่ลูกใหญ่ครับพี่น้องเลย น้ำเต็มเลยนี่บีบแตกสวกเลย เอ้ยผุนพี่น้องเลย นี่ อู้ น้ำแตกดีแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำไหล มะนาวนี่อู้สุดยอด อืม อ่ะผงนัวครับพี่น้องใส่ผงนัวแหน่จักหน่อยนะเพิ่มความนัว บาทหนึ่ง อืม ห้าบาท คลุกเคล้าให้เข้ากันเพิ่นว่าพี่น้องอ่ะใส่ หอมซอยครับพี่น้องหอมซอย อ่าเข้าท่าแล้วพี่น้องบัดนี้ เริ่มมาเด้อบ่ครับบัดนี้ โอ้ย โอ้ยฟังเสียงก็หิวแล้วพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน พวนนะโอ้ยล่ะ อืม เฒ่าราวกลับกลับกลับบ้านเด้อครับพี่น้องกลับต่างจังหวัดครับพี่น้องกลับสุรินทร์ครับผมสุรินทร์สุรินทร์ นี่ก็เลยมื้อนี้มา ได้เมนูครับผมได้เมนูน้ำตกครับพี่น้องน้ำตกหมู โอ้สุดยอดเลย นี่พี่น้องเอาเติมหมูพริกอีกจักบาทเบิ่ง นี่ โอ้เข้าท่าครับ โอ้สุดยอดเลยเนาะ ฮะพี่น้องตอนเราชิมมึงแล้วสุดยอดพี่น้องเลยแซ่บ อืม ใส่เครื่องหอมลงไปเลยพี่น้องบัดนี้ อืม นี่ คือแล้วครับพี่น้องบอยนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้พี่น้องเนาะคุยเนาะอู้สุดยอดเด้ แต่ว่าเฒ่าราวบ่ได้มีข้าวเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าครับพี่น้องมื้อนี้ข้าวสวยข้าวหอมมะลิ แซ่บๆก็นึ่งฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าน่ะ มาเด้อพี่น้องครับชูขุทุกคนนะครับเด้ออ่ะนี่ครับ พี่น้อง เฒ่าราวก็บ่ได้กินเพิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะมาแซ่บๆเฒ่าราวเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่ มีให้กับเฒ่าราวเด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะมื้อนี้เฒ่าราวก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ